น้องบุญหลายจ่อยไปไหนโอ้เสียง โอ้โห จะไปไหนมาไหนเซอร์ไพรส์ใครไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเสียงดังเขารู้หมด คุณนะคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจอยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจอยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจอยเราก็จะเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจอยเราด้วยละกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพายบุญหลายจอยนะคะ หรือไม่ก็ ID ไลน์แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รถจักร
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ พบกับช่องพายบุญหลายจ่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ตอนนี้นะครับ พาลูกชายเดิน ไม่รู้จะไปไหนกันนะ ไปรอลุ้นค่ะ รอลุ้น เดินเข้าป่าไม่รู้จะพากันไปไหนเนี่ยทางเดินมีแต่ป่าเลยค่ะ ก็ต้องกราบขออภัยในเสียงดังรบกวนนะคะ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตามน้อง แล้วก็ บางทีอาจจะมีเสียงเบรกที่แบบดังแสบหูสักเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ รถยนต์นะฝนก็จะดังเยอะๆสักเล็กน้อยค่ะ ต้องกราบขออภัยด้วย พี่สิตาตามด้วยนะคะ จะไปไหนกันนะ โอ้ มีพี่ควานด้วยอ่ะ วันนี้มีพี่ควานน้อยนะจ๊ะ พี่ควานน้อยจะพาคุณแม่จันทิพย์กับน้องบุญหลายจ่อยไปไหน โอ้เสียง โอ้โห จะไปไหนมาไหนเซอร์ไพรส์ใครไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเสียงดังเขารู้หมด คุณนะคุณนะ เฮ้ยนี่เจอ อะไร เจอต้นงิ้วค่ะ เจอต้นงิ้ว นี่ใครบอกต้นงิ้วไม่มีน้ำมีนะคะ <laughs> สุดยอดเลยเสียง วันนี้ น้องบุญหลายจ่อยพาออนทัวร์นะคะ ออกนอกพื้นที่นะคะ ยาวๆเลยค่ะ <laughs> จะไปถึงไหนกัน เยอะเลยเยอะ อันนี้ถ้าพ่อไม่ปรามไว้นะคะ วิ่งแล้วค่ะ <laughs> นานๆได้ออกนอกพื้นที่ เกียร์ครับ หวังว่านะคะ ไม้กันสั่นจะเป็นใจนะคะ อันนี้ต้นบักขามป้อมจ้ะ อันนี้เราอยู่ใน วัดป่าอาเจียงแล้ว เดินเข้ามาในวัดป่าอาเจียงแล้วนะคะ ร่มรื่นค่ะร่มรื่น มาดูดากน้อยๆกัน เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ น่าจะไปถึง เดี๋ยวชวนพ่อให้พาไปบ้านเจ้าของ น้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์นะคะ พาไป เดี๋ยวให้ ให้พ่อหลอกล่อพี่ฟอร์ม ให้พ่อหลอกล่อพี่ฟอร์มตัดผม เพราะว่าผมพี่ควานยาวแล้วค่ะ อันนี้สุสานช้างนะคะ เป็นการเขาเรียกอะไร พาเที่ยวพาทัวร์ไป ในตัวด้วยนะคะ ลูกชายพานี่ครับ พาทัวร์สุสานช้างครับ ก็จะเสียง รถอาจจะดังหน่อยต้องขออภัยนะคะเล่นน้ำไปสุดทางค่ะลูกไส้ไม่นาง คนไหน จ่อยออนทัวร์ครับ วันนี้โชคดีหน่อยค่ะ ไม่ค่อยเห็น หมาจรสักเท่าไหร่ พี่สีตาค่อนข้างเดินทางราบรื่นค่ะ คุณนะคุณนะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรมือน้อยๆเจออะไรข้างทางเป็นไม่ได้เลย นี่ค่ะบรรยากาศวัดป่าเจียง ก็ อะไรนะคะ ศาลาเอราวัณนะคะ เราเห็น เป็นเศียรช้าง อยู่ข้างบน ไม่ได้ผ่านเส้นนี้มา ค่อนข้างนานแล้วค่ะ โอ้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 ลูกหลา <laughs> โอ้ยเสียงดังอยู่เรื่อยๆ เฮ้ยรีบรีบดูหน้าตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเผาคักเผาคัก มีแต่ดากน้อยๆตะน้อยตะน้อย <laughs> ดากน้อยๆตะน้อยตะน้อยไป ไม่ได้พาทางเส้นเนี้ย ก็ มาเรื่อยๆค่ะแต่ไม่ได้มาตลอดเนาะ ล่าสุดก็คือมาวันเกิดของมงคล บ้านเจ้าของเผินเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณเกือบ2 ปีได้ค่ะไม่ได้พาน้องมาเลย มือน้อยๆแวะข้างทางตลอด <laughs> มือน้อยๆแวะข้างทางตลอดครับ พานักเลงน้อยมา บ้านเจ้าของผลนะคะ ออนทัวร์ <laughs> ดูค่ะเด็กน้อย เด็กน้อยขี้ดื้อค่ะมือบ่อยู่ซื่อๆ <laughs> โอ้ยสีด้านแม่ไปหาปลาหยา <laughs> คลิปนี้ขออนุญาตแบบดูกันยาวๆนะคะ <laughs> นะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะไปรอน้องอยู่ที่หน้าบ้านเจ้าของผลนะคะ มาแล้วมาแล้วถึงแล้วเอ๊ะเอ๊ะน้ำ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  เฮ้ยเฮ้ยเผาคักเฮ้ยเผาคัก อ้าว เออไปขอยายไล่พูดพูดไปขออยู่พูดไปขออยู่พูด ไปขอยายไล่เร็ว เดี๋ยวพาพี่ฟอร์ม ลงมาตัดผม <laughs> โอ้มาหอดขี่สัมปีไล่ห่างคักๆเด้อ เห็นว่าไงขี่ใจเฮือนแน่บ่ได้มาดนน่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้ำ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 ลูก กินน้ำก็ลูกกินน้ำฮอนฮอนโอ้ยเผาเผาเผา เผาคักเผาเนี่ย ไปลูกไปพูดไปพูดไปอาบน้ำ อ้าวเมื่อกระถางที่ตกแตกพ่อมา มามาเร็วๆยายไล่มาเร็วเร็วๆยายครับกินกล้วยหน่อยครับมาสั่นเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ย
หัวมันสิมา มันถือว่าถึงมาอยู่นี่ตัดผมเนี่ย
ตัดผมให้พี่ฟัง
ระวังเลยคือคุณอยู่
โอ้ยอุ้มเขตได้มาเลยมาเลยไปไหนเข้าไปนั่นบ่กันนะ ไปอุ้มเขตไปดอกอุ้มเขตเรื่องได้งานของมัน
เออแต่ที่คุณอย่างนี้เนาะ เรื่องเก่า
<laughs>
ไปตัดผมก่อนเร็วไปตัดผม
เอามือ ไปตัดผมไป
เอาช่อง FC
หนูก็น่ารัก
ฮะ
คนเนี้ย
ตรงนี้เอาออกไหม ตรงนี้เอาออกไหมไม่เอาออกนะไม่เอาออกเดี๋ยวยายแล้วเอาข้างๆออกให้
ยายไรเขียน
<laughs> จกตากันอยู่ทั้งนี้ นี่พี่ฟอร์มตัดผมนะคะเอาจ่อยกับ เอาจ่อยพาจ่อยมาพาพี่ฟอร์มตัดผมนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าพี่ฟอร์มตัดผมแล้วจะหล่อไหมสีตาให้กำลังใจด้วยหล่อไหมอุ้ยขอบคุณครับยายลายยัง
ไป
นี่ครับอุ้ยสวัสดีครับ FC สิ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ทรงผมหล่อๆสวัสดีคัรับเห็นไหมอันนี้นะครับภารกิจนะครับพาพี่ฟอร์มมาตัดผมก็เสร็จเรียบร้อยสำเร็จนะคะ
สวัสดีคร บ สำเร็จครับผม วันนี้ได้ทรงใหม่นะเป็นทรงรองทรงสูงนะฮะ
<laughs> พี่ฟอร์มบอกชอบทรงนี้อยากได้ทรงนี้นะคะ
โอเคครับจัดไป
ยังไงก็
มาตัดบ้านบ้านของเจ้าของช้างนะฮะนี่เจ้าของช้างถ้าใครสนใจที่จะมาหาน้องจอยนะมาบุญเหลือนะฮะ
ฝาก พ่อบอกว่านี่ อันนี้เป็นโฮ มสเตย์นะคะ
ก็มาโฮมสเตย์มาพักโฮมสเตย์นี้ได้นะฮะเป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆนะฮะ
โฮมสเตย์บุญเหลือ น้องจะเตะพี่ใด
ครับก็ ยังไงก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้กับช่องใหญ่ของเราแล้วก็ช่องเล็กของเรานะฮะช่อง พลายบุญไลฟ์จ่อยแล้วก็ช่องไม่จะทิพย์ไม่จ่อยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะที่ รับชมอยู่ด้วยกันมาตลอดทั้ง
แม่เอางาชนกันแล้ว
เรื่องฮะเรียกว่าเรื่องดีกว่าเนาะเพราะว่ามัน
เพราะชนกันแล้วเหรอ
มาลุ้
เรื่อง
<laughs> นกันว่าจอยเดินมาตั้งไกลมาไหนนะคะ ยังไงก็
ขอบคุณมากๆนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะฮะไลฟ์สดหน้านะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอกลับคำว่าสวัสดีนะครับผ
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ
ม